คุณคิดว่ามนุษย์ใช้เวลานานแค่ไหนในการทำลายโลก คำตอบคือเพียงแค่ สอง นาทีเท่านั้น ไม่นานมานี้ ยานมนุษย์ต่างดาวลงจอดบนโลก โดยหวังจะติดต่ออย่างสันติ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้อนรับ กลับเข้าใจผิดว่าส่วนนูนในกางเกงมนุษย์ต่างดาวคืออาวุธ และเข้าโจมตีอย่างไม่ยั้งคิด ด้วยความกลัวมนุษย์ต่างดาวหนีอย่างกระจัดกระจาย ขณะที่ตำรวจไล่ตามหมายจะสังหารพวกเขาทั้งหมด ในความโกลาหล เจ้าหน้าที่เผลอยิงกันเอง จนสุดท้ายพินาศไปพร้อมกับมนุษย์ต่างดาว เมื่อยานที่ถูกทิ้งไว้สัมผัสอันตราย มันจึงส่งสัญญาณสู่อวกาศทันที ต่อมากองยานมนุษย์ต่างดาวก็ปรากฏที่ขอบวงโคจรโลก เพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์ กองยานส่งลำแสงจับมนุษย์ส่วนใหญ่ไป พวกเขาถอดรหัสพันธุกรรมของมนุษย์อย่างรวดเร็ว และเห็นว่าเทคโนโลยีโลกนั้นล้าหลัง จากนั้นจึงปล่อยทหารออกมาเพื่อกวาดล้างประชากรมนุษย์ที่เหลืออยู่ ช่วงเริ่มต้นสงคราม มนุษยชาติถูกบดขยี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความกลัวทำให้พวกเขาหมดสิ้นเรี่ยวแรงจนไม่อาจคิดต่อต้าน จนกระทั่งมนุษย์ต่างดาวหน่วยหนึ่ง บุกเข้าสมาคมทหารผ่านศึก พวกทหารสังหารมนุษย์ต่างดาวได้สำเร็จ ผู้รอดชีวิตจึงเก็บอาวุธของมนุษย์ต่างดาวและต่อสู้กลับ มนุษย์ต่างดาวที่เย่อหยิ่งและประมาทจึงถูกล้มลงไปเรื่อยๆ ขณะที่นานาชาติเตรียมการโต้กลับเต็มรูปแบบ มนุษย์ต่างดาวก็ส่งเครื่องจักรสังหารรุ่นใหม่ อาวุธนี้สร้างหลุมดำขนาดเล็กได้ทำให้การป้องกันของมนุษย์ล้มเหลวอีกครั้ง ไม่นาน ยานแม่ของมนุษย์ต่างดาวปกคลุมโลกทั้งหมด ดูเหมือนมนุษยชาติจะมีเวลาเหลือไม่มาก แต่มนุษย์ก็พบจุดอ่อน อาวุธรุ่นใหม่นี้มีพลังมาก แต่อัตราการยิงช้า พวกเขาใช้หน่วยพลีชีพเป็นเหยื่อล่อ และทำลายเครื่องจักรสังหารได้หนึ่งเครื่อง พวกเขาแยกชิ้นส่วนและเรียนรู้เทคโนโลยีของพวกมัน ตอนนี้มนุษย์ก็มีพลังระดับเดียวกันอยู่ในมือแล้ว ยานของมนุษย์ต่างดาวเริ่มล่าถอย พวกมนุษย์ต่างดาวหวังยุติสงคราม นักวิทยาศาสตร์สร้างปืนใหญ่หลุมดำขั้นสุดยอด วางแผนทำลายยานแม่มนุษย์ต่างดาวในการโจมตีเพียงครั้งเดียว แต่เทคโนโลยีที่ขโมยมานั้นไม่เสถียร เมื่อพลังงานถึงขีดจำกัด สิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อยิงปืนใหญ่ก็เกิดหลุมดำที่ควบคุมไม่ได้ ดูดทุกสิ่งที่อยู่รอบๆตัวมัน หลุมดำขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ กลืนกินไม่เพียงแค่ทั้งสองฝ่ายในการต่อสู้ แต่สุดท้ายก็กลืนทั้งระบบสุริยะทั้งหมด แต่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ สิ่งนี้ก็เป็นเพียงแค่กลุ่มควันเล็กๆ เท่านั้น